วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับ จิ๊กโก๋กาบอลครับค่ำคืนของวันที่ สิบหก นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก วันแห่งการลุ้นโชคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหวยไทยนะครับ ใครไม่ถูกหวยไทยก็ไปลุ้นกับฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับ ไงวันนี้ครับหวยไทยผมฝากไว้ก่อนเลยนะครับ หวยไทยงวดนี้ครับวันที่ สิบหก เนี่ยสองตัวนะครับ ฝากไว้เลยที่ หกแปด สี่แปด และก็ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วน สาม ตัวตรงฝากไว้ได้ที่ สี่หกแปด เก้าสองหก และก็ สี่หกหนึ่ง นะครับสำหรับหวยไทยงวด สิบหก ต้นคลิปเนี่ยผมฝากหวยไว้ก่อนเลย <laughs> สำหรับให้กับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับไปลุ้นโชคกันนะครับสำหรับวันที่ สิบหก ส่วนวันนี้ครับฟุตบอลของเรานะครับคัดมาไว้ให้ทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับสำหรับค่ำคืนของวันศุกร์ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนั้นนะครับไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ
เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับกับค่ำคืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับคู่ที่หนึ่งครับเอซีมิลานพบแลนครับคู่นี้เราให้ต่อไปที่เจ้าบ้านเอซีมิลานราคาครึ่งควบลูกครับจบเกมครับเอซีมิลานก็เปิดบ้านเอาชนะไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้ต่อเอซีมิลานกินเต็มกันไปนะครับคู่ที่สองครับเฟนูร์ดพบโรม่าครับคู่นี้เราให้ไปที่สกอร์สูงนะครับราคา สองจุดห้า นะครับจบเกมครับคู่นี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในขาดไปอีกลูกเลยนะคู่นี้ไปสูง สองจุดห้า เสียกันไปนะครับคู่ที่สามครับยูเนียนเซงกิรุสพบแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่นี้เราให้ต่อไปที่เจ้าบ้านครับยูเนียนเซงกิรุสราคาปอปอครับคู่นี้ครับสู้กันแบบสุดมันเลยครับแล้วเป็นทางด้านเซงกิรุสครับเปิดบ้านเสมอให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไปสองประตูต่อสองคู่นี้ต่อปอเสียกันไปนะครับคู่ที่สี่ครับเบนฟิก้าพบตูลูสครับคู่นี้เราให้ต่อที่เจ้าบ้านนะครับเบนฟิก้าราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับจบเกมครับเป็นทางด้านเบนฟิก้าเปิดบ้านเฉือนชนะตูลูสไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ต่อเบนฟิก้า หนึ่งจุดสองห้า ขาดไปลูกนึงจริงครับเสียไปนะครับและคู่สุดท้ายครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านพบโบโดกิมครับคู่นี้เราให้ต่อไปทางด้านเจ้าบ้านครับราคาหนึ่งลูกครับคู่นี้อาแจกครับทำอะไรโบโดกิมไม่ได้ครับเปิดบ้านเสมอกับโบโดกิมไปสองประตูต่อสองคู่นี้ต่ออาแจกก็เสียไปนะครับยังไงก็ขอโทษพี่ๆเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์เมื่อวานนี้ไม่มาตามเป้าเลยนะครับยังไงวันนี้ครับวันศุกร์มีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจเราคัดคู่ไหนมาวิเคราะห์แล้วมาแก้มือบ้างไปดูกันได้เลยครับ
แล้วก็ฝากย้ำพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามของเราทางด้าน YouTube ครับช่องชื่อช่องก็จิ๊กโก๋กาบอลอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับไปดูฟุตบอลกันดีกว่าไปเริ่มที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลกันโชซีเรียอาของอิตาลีนะครับมาดูอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านต้อนรับซาแลนิตาน่าครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านครับอินเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาสองลูกสูงต่ำราคา สามจุดสองห้า นะครับอินเตอร์ครับอยู่จ่าฝูงนะครับอันดับหนึ่งของตาราง win rate ในบ้านอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมในบ้านมา สิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง ยี่สิบหก เสีย หก ยิงยับเสียน้อยด้วยนะครับสำหรับอินเตอร์ส่วนซาแลนนะครับอยู่บ๊วยของตารางเลยดีกว่านะครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเล่นเกมเยือน สิบเอ็ด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิงได้ เจ็ด เสีย ยี่สิบ นะครับส่วนซาแลนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับซาแลเต็งตกชั้นด้วยนะครับผลงาน head to head คู่นี้ครับเจอกันมา ห้า เกมหลังสุดนะอินเตอร์ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่เคยแพ้นะทำกำไร แปดสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเกมในบ้านอินเตอร์ในการเจอซาแลก็เจอมาสองนัดนะอินเตอร์ก็ชนะสองนัดโดยที่ซาแลนิตาน่าไม่เคยทำประตูในบ้านอินเตอร์ได้เลยทั้งสองนัดครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานช่วงนี้ของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผลงานช่วงนี้นี่โหดได้เรื่องนะอินเตอร์นะสิบเกมหลังเนี่ยชนะไปแปดเสมอสองเนี่ยทำกำไรเจ็ดสิบเกมสูงที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าเจ็ดเกมหลังสุดอินเตอร์ชนะรวดและทำกำไรติดต่อกันถึงเจ็ดนัดเลยทีเดียวนะครับส่วนสูงต่ำเนี่ยออกสูงน้อยไปหน่อยนะเพียงแค่สามเกมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของอินเตอร์ปีนี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะอินเตอร์เล่นในบ้านมาเก้านัดเนี่ยชนะเจ็ดเสมอสองไม่เคยแพ้ทำกำไร ห้าสิบห้าจุดหก เกมสูงที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะครับสูงต่ำน้อยไปหน่อยนะสำหรับอินเตอร์เกมในบ้านเดี๋ยวมาดูทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่าผลงานของการคุมทีมของฟิลิปโปอินซากินะครับ ผลงานซาแลช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะสิบนัดหลังเนี่ยชนะได้หนึ่งเสมอสองแพ้เจ็ดทำกำไรสี่สิบเกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าเจ็ดเกมหลังสุดของซาแลนะพวกเขาไม่ชนะให้กับทีมใดโดยโดยแพ้ไปถึงหกนะแล้วก็เสมอเพียงแค่หนึ่งนะครับ ไปดูเกมเยือนของซาแลช่วงนี้กันบ้างครับเล่นเกมเยือนมาเก้านัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หกทำกำไร สี่สิบสี่จุดสี่ เกมสูงที่ ห้าสิบห้าจุดหก นะครับถึงแม้เกมเยือนพวกเขาจะแพ้เยอะไปหน่อยแต่ก็ยังพอมีการทำกำไรอยู่บ้างนะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับอินเตอร์นัดต่อไป อาจจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนซาแลจะเล่นในบ้านเจอกับมอนซาในกันโชเซเรียอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างครับอินเตอร์ฟอร์ม overall ในบ้านอยู่ที่ สองจุดห้าห้า ครับส่วนซาแลนิตาน่าฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ win rate ในบ้านอินเตอร์สูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก ทำได้จริง สองจุดสามหก เกมรุกนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับอินเตอร์เนี่ยส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เสียจริงๆ ศูนย์จุดห้าห้า เกมรับก็ถือว่าเหนียวเสียยากครับ clean sheet ในบ้านนี่เก็บได้ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่า fail to score ในบ้านเนี่ยพวกเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเกมในบ้านพวกเขาทำประตูได้ตลอดนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานเกมรุกเยี่ยมครับ ส่วนซาแลนิตาน่าครับ win rate นอกบ้านอยู่เพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ทำได้จริง ศูนย์จุดหกสี่ ก็ตามสถิติเกมทีมอันดับล่างๆของตารางนะครับค่า เอ็กซ์ จี การทำประตูเนี่ยก็ทำได้น้อยนะครับสำหรับค่า เอ็กซ์ จี ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า เสียจริงๆ หนึ่งจุดแปดสอง เกมรับก็ตรงเป็นตุงครับเสียง่ายด้วยนะครับสำหรับเกมรับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน fail to score นอกบ้านสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแสดงว่าเกมรุกเนี่ยมีปัญหามากๆสำหรับซาแลนิตาน่าครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดหกแปด นะครับคู่นี้ครับอินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหนำเป็นจ่าฝูงในคะแนนห่างพอควรเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะอินเตอร์เนี่ยนำรองจ่าฝูงถึง เจ็ดคะแนนเลยนะครับและแข่งน้อยกว่ายูเวนตุสหนึ่งนัดด้วยนัดนี้ถ้าชนะเนี่ยก็โหนำห่างเป็นสิบกว่าคะแนนเลยนะครับแล้วนัดเนี่ยเจอกับซาแลนิตาน่าเป็นทีมบ๊วยด้วยนะครับเนี่ยอันดับยี่สิบซาแลเกมรุกไม่ไหวนะครับแล้วก็เล่นช่วงหลังแพ้ง่ายด้วยและเกมรับเสียง่ายนะครับคู่นี้ครับอินเตอร์เล่นในบ้านผมว่าชนะได้แหละแต่พวกเขาต้องพะวงอ่ะเพราะเขามีโปรแกรมนัดต่อไปที่ต้องเล่นแชมเปี้ยนลีกอ่ะซึ่งเขาต้องเน้นแน่นอนเพราะว่า ในลีกคะแนนมันห่างไปมันห่างไปมากแล้วแล้วนัดเนี้ยเจอกับซาแลนคิดว่าน่าจะ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งด้วยโดยคิดว่าคู่เนี่ยสกอร์ไม่น่าขาดนะผมมองว่าแล้วเปิดสูงต่ำมาถึง สามจุดสองห้า น่ะผมมองว่าโอกาสออกต่ำมีเยอะนะเป็นอินเตอร์เนี่ยที่ทำประตูได้ฝั่งเดียวอ่ะแล้วก็น่าจะชนะได้ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ นะผมมองว่าเต็มที่คือ สองศูนย์ น่ะผมมองว่าไปสกอร์ต่ำผมว่าได้ลุ้นกว่านะคู่แรกผมฟันธงเลยไปต่ำ สามจุดสองห้า ครับมาต่อที่คู่สองครับเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาคู่หนึ่งครับมาดูโตริโน่ครับเปิดบ้านต้อนรับเลเช่ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านครับโตริโน่ต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงต่ำราคาสองลูกครับโตริโน่ครับอยู่อันดับสิบของตาราง win rate ในบ้านที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมในบ้านสิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้เป็นหนึ่งครับยิงได้สิบสองเสียหกนะครับส่วนเลเช่ทีมอันดับสิบสามของตาราง win rate นอกบ้านนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเกมนอกบ้านสิบสองนัดเนี่ยไม่เคยชนะเลยเสมอไปห้าแพ้ไปเจ็ดยิงได้เก้าเสียยี่สิบยิงน้อยเสียเยอะด้วยนะครับสำหรับเลเช่เกมนอกบ้านไม่ดีนะผลงาน head to head คู่นี้เจอกันนะครับเจอมาสิบเกมหลังเนี่ยเจ้าบ้านชนะสี่เสมอสามแพ้สามทำกำไรห้าสิบเกมสูงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะเห็นว่าสามเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านโตริโน่ชนะทั้งสามเกมแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับเลเช่ได้เลยนะครับส่วนเกมในบ้านของโตริโน่ในการเจอเลเช่เจอมาหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้ไปหนึ่งทำกำไรห้าสิบเกมสูงอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด เจอกันนัดล่าสุดบ้านโตริโน่โตริโน่ก็เปิดบ้านเฉือนชนะเลเช่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูภาพรวมโตริโน่ช่วงนี้นะสิบนัดหลังเนี่ยชนะได้สี่เสมอห้าแพ้ไปหนึ่ง สิบเกมหลังแพ้น้อยก็จริงนะแต่หนักไปทางเสมอนะสำหรับโตริโน่นะทำกำไรสี่สิบเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สองนัดล่าสุดของโตริโน่ไม่ทำกำไรนะครับส่วนเกมในบ้านของโตริโน่นะครับสิบนัดหลังชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปหนึ่งทำกำไรสี่สิบเกมสูงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโตริโน่นี่ก็เป็นทีมที่เสียยากนะเหนียวเหมือนกันนะครับสำหรับเกมรับเนี่ยมาดูทีมเยือนอย่างเลเช่กันบ้างนะครับเลเช่ต้นฤดูกาลนี่ฮอตจริงๆนะสำหรับเลเช่เนี่ยแต่ช่วงนี้เนี่ยถือว่า down ละสิบนัดหลังของเลเช่เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกทำกำไรสามสิบเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นว่าสี่นัดหลังสุดเลเช่เนี่ยออกสกอร์สูงติดต่อกันนะครับส่วนมากจะโดนยิงนะสำหรับเลเช่ถึงไปสูงเนี่ยมาดูภาพรวมเลเช่เกมเยือนมากนะครับภาพรวมเกมเยือนสิบนัดหลังเนี่ยไม่เคยชนะใครเลยนะเสมอไปสามแพ้ไปเจ็ด ทำกำไรสามสิบเกมสูงอยู่ที่สี่สิบห้าเกมล่าสุดเกมเยือนเนี่ยแพ้รวดนะสำหรับเลเช่เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับโตริโน่จะบุกไปเยือนลาซิโอนะนัดถัดไปส่วนเลเช่จะเล่นในบ้านต้อนรับอินเตอร์มิลานนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมนะครับโตริโน่นะครับฟอร์ม overall ในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองนะตัวเขียวอ่อนๆนะฮะส่วนเลเช่นะครับฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง นะ win rate ในบ้านพวกเขาอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ทำได้จริง หนึ่งจุดศูนย์เก้า โอกาสเกมรุกก็ใช้โอกาสเปลืองไม่นิดนะสำหรับเจ้าบ้านอย่างโตริโน่ค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เสียจริงๆ ศูนย์จุดห้าห้า ทดแทนมาด้วยเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับโตริโน่ในบ้านเนี่ย clean sheet ในบ้านเก็บได้ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ fail to score ในบ้าน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนนะครับ win rate นอกบ้านไม่ต้องพูดครับไม่เคยชนะทีมใดเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ทำได้จริง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมรุกก็ไม่ค่อยคมนะใช้โอกาสเปลืองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะส่วนค่า เอ็กซ์ เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียงจริง หนึ่งจุดหกเจ็ด เกมรับก็เสียเยอะไปหน่อยนะครับ clean sheet ไม่สามารถเก็บได้เลยนอกบ้านเสียประตูแทบทุกนัดครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม นะครับไปดู line up คู่นี้ที่คาดว่าจะลงสนามนะคู่นี้กองหน้าตัวหลักความหวังของโตริโน่พวกเขายังมีดูวานซาบาต้ากับอันโตนิโอซานาเบียนะครับเล่นกองหน้าคู่กันนะส่วน เลเช่นะฝากความหวังเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะทางด้านกาบริมเส้นนะลามี่ออยดินนะครับมิดฟิลด์เบอร์สิบของพวกเขานี่ตัวทำเกมที่เด็ดของเขาเลยนะตัวเก่งเขาเลยสำหรับทีมเยือนเลเช่ เมื่อมาวิเคราะห์กันแล้วคู่นี้นะผมมองว่าเจ้าบ้านนะโตริโน่เนี่ยเป็นบอลเหนียวนะมันมันเสียยากนะแล้วก็เกมในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะสำหรับโตริโน่เนี่ยก็เล่นเกมในบ้านหกเกมเจ็ดเกมหลังก็ไม่แพ้ใครเลยแต่ถึงแม้มันยิงน้อยไปหน่อยนะแต่เจอกับทีมเยือนอย่างเลเช่ที่เกมรับปีนี้ถือว่ายอดแย่นะเกมรับอะสำหรับเลเช่เนี่ยแย่จริงๆนะเสียง่ายด้วยนะแล้ว rate เปิดเพียงแค่ครึ่งควบลูกแบบเนี้ยผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างโตริโน่เกมรุกในบ้านถือว่าโอเคถึงแม้จะยิงใครไม่ได้แต่ถ้าเกมรุกนัดนี้เน้นๆหน่อยนะผมว่าหนึ่งโป้งเมียผมมองว่าโตริโน่จะเปิดบ้านชนะเลเช่ได้หนึ่งประตูต่อไปที่โตริโน่ราคาครึ่งควบลูกครับมาต่อที่คู่สามครับมาดู เอฟ ซี โคโลนเปิดบ้านต้อนรับเวเนอร์เบเมนในฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันราคาต่อรองคู่นี้ไม่มีใครต่อรองนะครับสูงต่ำราคา สองจุดห้า นะครับโคโลนอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางครับ win rate ในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบ เกมหลังเนี่ยชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิงได้ เก้า เสีย สิบห้า นะครับเกมรุกไม่ค่อยดีนะสำหรับโคโลนส่วนเวเดอร์เบเมนอยู่อันดับ สิบ ของตารางครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบ นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบเจ็ด นะครับมาดู head to head กันครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านเบเมนนะเบเมนก็เปิดบ้านเฉือนชนะโคโลนมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับภาพรวมคู่นี้ สิบ เกมหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนนะเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ทำกำไร สี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นว่าภาพรวมคู่นี้ผลงานค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับสำหรับ head to head ส่วนเกมในบ้านของโคโลนในการเจอเบเมนนะครับคู่นี้เจอมา แปด นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ ห้า ไม่เคยแพ้นะแสดงว่าผลงานในบ้านโคโลนค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวในการเจอเวเนอร์เบเมนแต่ทำกำไรเพียงแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เกมสูงที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันในบ้านของโคโลนเป็นโคโลนนะถล่มไปได้ถึง เจ็ด ประตูต่อหนึ่งโหยิงเละเทะเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างโคโลนในการเจอเบเมนนะครับมาดูผลงานของโคโลนช่วงนี้นะครับสิบเกมหลังเนี่ยชนะได้ สอง เสมอ ห้า แพ้ สามทำกำไร สี่สิบสี่จุดห้า เกมสูงที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เห็นว่าภาพรวม สาม นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างโคโลนดีขึ้นนะไม่แพ้ให้กับทีมใดและทำกำไร สาม นัดติดต่อกันด้วยครับส่วนโคโลนในบ้านช่วงนี้นะครับแปดนัดหลังสุดเนี่ยชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สามทำกำไร สามสิบเจ็ดจุดห้า เกมสูงที่ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโคโลนเดี๋ยวเราไปดูทีมเยือนอย่างเวเดอร์เบเมนกันบ้างนะครับเวเดอร์เบเมนนะครับผลงานช่วงนี้ถือว่าใช้ได้นะเพิ่งมาสะดุดแพ้เมื่อนัดล่าสุดเท่านั้นเองและเปิดบ้านแพ้ไฮเดนฮาวไป หนึ่งสอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะติดต่อกันมา สาม นัดแล้วก็ทำกำไรถึง สี่ นัดเลยนะภาพรวม สิบ นัดหลังชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ทำกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกมสูงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงหลังเบเมนทำกำไรดีนะครับส่วนผลงานเกมเยือนของเบเมนนะครับสิบ นัดหลังชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้าทำกำไร หกสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นว่าภาพรวมเกมเยือน เบเมนช่วงหลังดีขึ้นนัดก่อนอันนี้ก็แสดงผลงาน masterpiece นะบุกไปชนะไบเยิร์นมิวนิกมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่กันนะครับโคโลนโปรแกรมนัดถัดไปจะบุกเยือนสตุ๊ตการ์ทส่วนเวเดอร์เบเมนจะเล่นในบ้านเจอดาร์มสตัดนะครับมาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างฟอร์ม overall โคโลนในบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับส่วนฟอร์ม overall นอกบ้านของเบเมนก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เช่นกันผลงานใกล้เคียงกันนะ win rate ในบ้านของโคโลนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด ทำได้จริง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เกมรุกไม่ดีนะใช้โอกาสเปลืองมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม เสียจริง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เกมรับก็ตรงเป็นตรงครับเสียง่ายมากๆนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเวเดอร์เบเมนครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ทำได้จริง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นี่ก็เกมรุกดีนะครับสำหรับทีมเยือนเวเดอร์เบเมนเนี่ยส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด เสียจริง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ก็ใกล้เคียงกับค่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับที่โอกาสเสียค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ fail to score นอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ นะครับเรามาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับทีมเยือนนะครับฝากความหวังไว้ที่มาวินดัชเชฟนะครับกองหน้าตัวความหวังแล้วก็มีชมิดนะครับคุมมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับสำหรับเวเดอร์เบเมนนะครับแผนการเล่นทั้งสองทีมก็เจ้าบ้านเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทีมเยือนเล่นระบบ สาม ห้า สอง นะครับมานัดนี้ก็คงเน้นรับเป็นหลักนะครับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยอย่างโคโลนเนี่ยเขาต้องเน้นทุกคะแนนอ่ะแบบลงทุกนัดต้องมีแต้มอ่ะแต่นัดนี้เจอกับเวเดอร์เบเมนอ่ะที่ผลงานช่วงหลังของพวกเขาดีขึ้นนะดีขึ้นมากๆเลยนะเกมเยือนพวกเขาเสียยากนะโดยเฉพาะสามนัดล่าสุดของเบเมนอ่ะเกมเยือนอ่ะเสียไปแค่ประตูเดียวโดยเสียให้กับโบคุมนั่นเองหลังจากและก่อนหน้านี้เกมเยือนสองนัดล่าสุดก็ไม่เสียประตูกับทีมใดและนัดนี้บุกมาเยือนโคโลนะที่ผลงานเกมรับในบ้านของเขาอ่ะเสียประตูเกือบแทบทุกนัดนะสำหรับโคโลนมีแค่นัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตนัดนั้นที่เขาไม่เสียแต่ก่อนนั้นเนี่ยคือเสียเกือบทุกนัดนัดนี้เจอกับเบเมนอ่ะที่ผลงานหลังจากพักเบรกมาผลงานเขาดีขึ้นมากๆแล้วเพิ่งมาสะดุดแพ้เมื่อนัดล่าสุดผลงานเล่นในบ้านเท่านั้นเองนะนัดนี้ผมมองว่าเวเดอร์เบเมนนะครับมีโอกาสที่จะมาบุกแบ่งแต้มได้เผลอๆจะเบียดชนะได้ด้วยครับคู่นี้โอกาสเสมอมีเยอะนะแต่พอให้เลือกเชียร์จริงผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างเวเดอร์เบเมนว่ามีโอกาสบุกมาชนะได้ครับมาตอนที่คู่ที่สี่ครับเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสมาดูโอลิมปิกลียงเปิดบ้านต้อนรับเนตคู่นี้ไม่มีใครต่อรองนะสูงต่ำราคา สองจุดสองห้า ครับ ลียงผลงานช่วงนี้ดีขึ้นมากๆครับอยู่อันดับ สิบสาม ของตาราง win rate ในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมในบ้าน สิบเอ็ด นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิง สิบสี่ เสีย สิบเก้า ครับ ส่วนนีซอยู่อันดับ สอง นะครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบ นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิง แปด เสีย เก้า นะครับ มาดูผลงาน head to head ที่คู่นี้เจอกันบ้างครับเจอมา สิบ เกมหลังสุดเหย้าเรือนเนี่ยเจ้าบ้านชนะได้ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านนีซก็เสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนเกมในบ้านของลียงในการเจอนีซบ้างครับ สิบ เกมหลังชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ทำกำไรน้อยมากๆครับเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูภาพรวมเจ้าบ้านลียงช่วงนี้กันบ้างถือว่าช่วงนี้ลียงกลับมาเป็นทีมที่ลียงลงไปยิงอีกครั้งนะครับผลงานช่วงหลังนี้ทำกำไรแล้วก็ชนะต่อเนื่องได้หลายเกมนะลียงนัดล่าสุดก็บุกไปชนะมงเปเลเย่มาได้ สองหนึ่ง นะภาพรวม สิบ นัดหลังเนี่ยชนะไป แปด เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานช่วงนี้ลียงถือว่าจับต้องได้นะ สิบ เกมหลังของลียงในบ้านเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ทำกำไร สี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนอย่างนี้กันบ้างนี้นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้โมนาโกไปนะ สอง สาม สิบ นัดหลังชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนนีซสิบ เกมเยือนล่าสุดของนีซชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม ทำกำไร หกสิบ เกมสูงที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สาม เกมเยือนล่าสุดของนีซทำกำไรติดต่อกันทั้ง สาม นัดนะครับเพื่อนๆโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับลียงจะบุกไปเยือนเม็ตนะส่วนนีซจะเล่นในบ้านพบกับแกกมงฟุตนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้างนะครับส่วนลียงฟอร์ม overall ในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ส่วนนีซฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ผลงานช่วงหลังของนีซเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเกมเยือนของนีซ win rate ในบ้านลียงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ทำได้จริง หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับเกมรุกของลียงก็ยังใช้โอกาสเปลืองนะครับเปลืองไปมากพอสมควรเลยนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า เสียงจริง หนึ่งจุดเจ็ดสาม เกมรับก็ยังมีข้อผิดพลาดนะตรงเป็นตุงนะครับสำหรับเกมรับ clean sheet ในบ้านเก็บได้เก็บได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับลียงส่วนทีมเยือนอย่างนีซ win rate นอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า ทำได้จริง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นี้ที่เกมรุกก็ใช้โอกาสเปลืองเช่นเดียวกันนะทั้งสองทีมเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองทั้งคู่นะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เสียงจริง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แต่นี้นี่ทดแทนมาด้วยเกมรับที่ยังดีอยู่นะครับสำหรับนีซเนี่ย clean sheet นอกบ้านเก็บได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถือว่าสูงพอสมควรนะครับ Fail to score นอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมบุกก็ใช้โอกาสเปลืองและก็ไม่สามารถยิงใครได้ด้วยสำหรับนีซนะครับคู่นี้นะครับสกอร์รวมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดสามห้า นะครับลียงนะครับผู้เล่นตัวหลักๆของเขาก็กองหน้าอเล็กซานเดอร์ลากาเซตนี่ยังอยู่นะครับสำหรับกองหน้าตัวความหวังของเขานะครับสำหรับลียงนะส่วนนีซนะครับกองหน้าตัวเป้าอย่างอีวานกาเซนนะครับของเขาก็ยังอยู่นะตัวความหวังทั้งคู่นะยังอยู่นะสำหรับตัวที่แบบจบสกอร์ของทั้งสองทีมนะคู่นี้นะครับเป็นบอลที่แบบว่าเหนียวนะครับสำหรับทีมเยือนเนี่ยเหนียวมากๆเลยสำหรับนีซเนี่ยแล้วก็ ยิงประตูใครก็ยิงยากมากๆนะสำหรับนีสเนี่ยเพื่อนดูดิอ่ะเกมเยือนของนีสเนี่ยเล่นไปสิบเกมยิงได้แปดเสียไปเก้าเนี่ยเกมรับดีเกมบุกไม่ดีนะยิงประตูได้น้อยส่วนลียงเนี่ยเป็นเล่นในบ้านเนี่ยเขายิงยับยิงเยอะอยู่แล้วแต่ผลงานช่วงหลังของลียงอ่ะที่ดูจากค่า เอ็กซ์ จี ที่ผ่านมาที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยแสดงว่าลียงเนี่ยใช้โอกาสเยอะนะใช้โอกาสเยอะแล้วเปลืองมากๆด้วยคล้ายๆกับนี้เนี่ยที่เป็นบอลที่แบบใช้โอกาส เยอะแล้วก็ใช้โอกาสที่เปลืองมากๆด้วยทั้งสองทีมนะผมมองว่าคู่เนี้ยโอกาสที่ไปต่ำก็มีเยอะพอสมควรนะผมมันเพื่อนๆเลือกได้สองแบบนะโอกาสไปต่ำได้นะเล่นต่ำได้แล้วก็แต่ผมมองว่านี้แต่ที่เด็ดที่ขาดเขามีมากกว่าที่เกมรับเขามีมากกว่าแล้วอาศัยจังหวะโต้กลับที่จะเฉือนชนะทีมเจ้าบ้านอย่างลียงได้ผมมองว่าคู่เนี้ยเลือกได้สองแบบไปต่ำก็ได้หรือว่าอยู่นี้ก็ได้แต่ผมคิดว่าไปนี้ดีกว่านะครับใครชอบแบบไหนไปแบบนั้นครับมันไปได้สองแบบไปต่ำกับไปนี้ผมคิดว่าไปนี้ดีกว่าครับคู่นี้ฟันธงไปนี้ราคาเสมอครับผม มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับมาดูบียาเรอัลเปิดบ้านต้อนรับเกตาเฟ่ครับคู่นี้เป็นฟุตบอลลาลิก้านะครับราคาต่อรองคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านนะบียาเรอัลต่อที่ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำ สองจุดห้า ครับผมบียาเรอัลนะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับ win rate ในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมในบ้าน สิบสอง เกมชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป หก ยิงได้ สิบแปด เสีย ยี่สิบสอง นะครับส่วนเกตาเฟ่อยู่อันดับที่สิบของตาราง win rate นอกบ้านอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเล่นเกมเยือน สิบสอง เกมเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ หก แพ้ ห้า ยิง สิบแปด เสีย ยี่สิบสาม ครับผมมาดูผลงาน head to head ที่คู่นี้เจอกันนะครับเจอมา สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ เจ็ด เสมอ สาม ไม่เคยแพ้เลยนะทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โห head to head ค่อนข้างเป็นข่มนะไปทางด้านที่ บี อาร์ เอล ค่อนข้างข่ม ทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่พอสมควรนะครับส่วนเกมในบ้านของ บี อาร์ เอล ในการ บี อาร์ เอล ในการเจอเกตาเฟ่ครับเจอมา เก้า นัดเนี่ย เจ้าบ้านอย่าง บี อาร์ เอล น่ะชนะไป แปด แพ้ไปหนึ่งนะทำกำไร ห้าสิบห้าจุดหก เกมสูงที่ สามสิบสามจุดสาม นะเกมในบ้าน บี อาร์ เอล ที่แพ้เกตาเฟ่นัดล่าสุดย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า เลยโดยที่ บี อาร์ เอล แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับมาดูผลงานช่วงนี้ของ บี อาร์ เอล นะครับ สิบ นัดหลังเนี่ยชนะได้ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม ทำกำไร สี่สิบ เกมสูงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่า สี่ นัดล่าสุดของ บี อาร์ เอล บี อาร์ เอล เนี่ยเขาดีขึ้นนะไม่แพ้ให้กับทีมใดแต่หนักไปทางเสมอซะมากกว่านะครับส่วนเกมในบ้านของ บี อาร์ เอล ช่วงนี้ครับ แปด นัดหลังชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง ทำกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมสูงที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเกมในบ้านก็ยังเป็นปัญหาพวกเขานะชนะใครไม่ค่อยได้นะถึงแม้จะไม่ค่อยแพ้ก็เถอะนะครับสำหรับ บี อาร์ เอล บี อาร์ เอล ส่วนทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่นะผลงาน สิบ นัดหลังพวกเขาเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ ทำกำไร หกสิบ เกมสูงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง นัดล่าสุดก็ทำกำไรนะสำหรับเกตาเฟ่ส่วนผลงานเกมเยือนของเกตาเฟ่ช่วงนี้ครับ สิบ นัดหลังเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเกมเยือนพวกเขาค่อนข้างแข็งนะสำหรับทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่นะครับเล่นโต้กลับได้ดีแล้วก็ เกมรุกฉวยโอกาสได้ชัดค่อนข้างดีนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่นะครับเดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับบียาเรลนัดถัดไปบุกไปเยือนเรอัลโซซิดัดนะครับส่วนเกตาเฟ่นัดถัดไปพวกเขาบุกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้างนะครับเบียเรลฟอร์ม overall ในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตัวแดงนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนเกตาเฟ่ฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเจ้าบ้านนะครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง ทำได้จริง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เกมรุกก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะสำหรับเจ้าบ้านอย่างบียาเรลนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เสียจริงๆ หนึ่งจุดแปดสาม เกมรับถือว่าไม่ดีนะครับสำหรับบียาเรลเนี่ยเสียง่ายมากๆเลยนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับแต่ถ้าค่า บี ที ที เอส ในบ้านของบียาเรลสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงแล้วมีโอกาสเสียนะครับเล่นแทบทุกนัดเสียเกือบแทบทุกนัดนะครับสำหรับบียาเรลส่วนเกตาเฟ่ win rate เกมเยือนอยู่เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก ทำได้จริง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เกมรุกนี่คมมากๆนะสำหรับทีมเยือนเกตาเฟ่ฉวยโอกาสได้ดีส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง เสียจริง หนึ่งจุดเก้าสอง เกมรับก็เสียง่ายทั้งคู่นะครับตรงเป็นตรงทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านและทีมเยือน clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ fail to score นอกบ้านของเกตาเฟ่มีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงว่าใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่สกอร์รวมคู่นี้อยู่ที่ สามจุดสามแปด นะครับเป็นบอลเปิดเกมรุกทั้งคู่คาดว่านี่มีสกอร์กันเยอะนะครับไปดูแผนผังการเล่นทั้งสองทีมนะครับเบียเรลเล่นระบบ สี่ สี่ สอง ส่วนเกตาเฟ่เล่นระบบ สี่ สาม สาม เจ้าบ้านนะครับกองหน้ายังมีโมเรโนแล้วก็โซลอสนะครับส่วนทีมเยือนนะครับตัวความหวังพวกเขาสามตัวยังอยู่กันครบนะกรีนวูดไมโยเลาแล้วก็มาต้านะครับสามตัวบนที่ทำเกมนะครับให้กับเกตาเฟ่นะครับผู้เล่นเจ็บทั้งสองทีมก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับพีโน่อะไรพวกนี้นะครับยังเจ็บอยู่นะฮวนฟอยนะครับของเจ้าบ้านก็รอทดสอบความฟิตนะครับส่วนทีมเยือนที่ผู้เล่นเจ็บก็มีอารัมบัลลี่นะของเกตาเฟ่ที่ยังเจ็บอยู่นะที่โกมองว่าคู่นี้นะ head to head มันค่อนข้างขมนะแต่ถ้าเรามาดูภาพรวมผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าผลงานช่วงนี้ของเกตาเฟ่นั้นดีจริงๆนะแล้วก็เป็นทีมที่ฉวยโอกาสจะเปลี่ยนจังหวะรับเป็นรุกได้ดีพอสมควรนะแล้วก็ช่วงหลังก็เล่นเกมเยือนได้ดีขึ้นนะสำหรับเกตาเฟ่เนี่ยส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเมื่อเราดูจากค่า เอ็กซ์ จี ที่จิโกอธิบายให้พี่ๆฟังก็มองว่าเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองไปพอสมควรนะสำหรับบียาเรลนะแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูง่ายด้วยทั้งสองทีมมันง่ายดีกว่าเป็นทีมที่เสียประตูง่ายแต่ผมมองว่าทีเด็ดที่ขาดทีมเยือนน่ะถ้านัดเนี้ยเน้นๆหน่อยเกมรุกสามตัวบนพวกเขามีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าผมมองว่าเกตาเฟ่อาจจะบุกมาแชร์แต้มจากบียาเรลได้คู่นี้ฟันธงลองไปได้ที่เกตาเฟ่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับเดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่เราให้ไปทั้งหมดห้าคู่สำหรับค่ำคืนวันที่สิบหกกันนะครับคู่ที่หนึ่งครับต่ำอินเตอร์มิลานราคา สามจุดสองห้า คู่ที่สองต่อโตริโนราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สามครับอยู่ที่เวเดอร์เบเมนราคาเสมอคู่ที่สี่ครับอยู่ไปที่นิสราคาเสมอหรือไปต่ำ สองจุดสองห้า คู่สุดท้ายครับลองเกตาเฟ่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดทั้งหมดสำหรับค่ำคืนวันที่สิบหกนะครับสำหรับวันนี้นะครับจิ๊กโก๋ขอลาไปก่อนยังไงขอพี่ๆทุกท่านจงรวยกับหวยโชคดีกับฟุตบอลแล้วพบเจอกันใหม่สำหรับวันที่สิบเจ็ดสวัสดีครับ